กราบสวัสดีครับท่านผู้ติดตามและท่านผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้ทางรายการเรื่องเล่าตำนาน จะขอหยิบยกนำเสนอเรื่อง อุปนิสัยของคนเกิดปีมะเมีย หรือปีม้า ธาตุกำเนิดของท่านคือธาตุไฟครับ คนเกิดปีมะเมีย หรือปีม้า ผู้ใดที่เกิดในปีพ.ศ. 2461 2473 2485 2497 2509 2521 2533 2545 และ 2557 อุปนิสัยของคนเกิดปีมะเมีย ไลฟ์สไตล์ของคนปีมะเมียเป็นหนุ่มสาวสังคม มีความจงรักภักดีโดดเด่นในหมู่เพื่อนฝูง มีเพื่อนมาก แต่คนที่รู้ใจคุณนั้นมีน้อย จนนับหัวได้ คุณมีหัวการค้า ช่างคิด ช่างฝัน เก่งรอบตัว ไม่ชอบวางแผนทำอะไรล่วงหน้า แต่รอสิ่งใหม่ๆให้ผ่านเข้ามาในชีวิตมากกว่า คุณทำงานอะไรก็สำเร็จ และโน้มน้าวใจคนเก่ง เวลาที่คุณตั้งเป้าหมายจะทำอะไร คุณจะมีไอเดียเหลือล้น และมีพลังงานเหลือหลายพอที่จะบรรลุเป้าหมายของคุณ แต่คุณดันมีขีดความอดทนจำกัด แถมกลัวความล้มเหลวจนเป็นคนวิตกจริต พอเจอปัญหาอะไรแทนที่จะหาวิธีแก้ปัญหาที่จะเผชิญอยู่ คุณกลับเปลี่ยนแผนใหม่ แล้วไปทุ่มเทพลังกับเรื่องใหม่แทน ม้าสง่างามแต่ภายนอก ภายในใจลึกๆแล้วจิตใจไม่มั่นคง ต้องการให้ผู้คนยอมรับและชื่นชม อารมณ์คุณร้อน และทะเยอทะยานจนทำให้คนรอบข้างขวัญกระเจิง แถมยังขี้ตื่น คุมสติไม่ค่อยได้เวลามีอะไรเกิดขึ้น ม้าตกหลุมรักง่าย แค่เห็นหน้าหรือรอยยิ้มก็ทำให้คนปีม้าเคลิ้มได้แล้ว นิสัยแบบนี้มีปัญหาตามมาแน่นอน เรื่องการประคับประคองชีวิตคู่ให้เป็นสุข ก็แค่คุณไม่เข้าไปก้าวก่ายการตัดสินใจของอีกฝ่าย เรื่องการเลือกคู่ครองก็เหมือนกัน ควรเลือกคนที่เข้าใจคุณ และให้อิสระคุณได้เป็นตัวของตัวเอง ปีม้าเป็นธาตุไฟ เกี่ยวข้องกับหัวใจ ลำไส้เล็ก ลิ้น และระบบชีพจร ถ้ามีความสุขในชีวิต และได้กินอาหารขมๆ สุขภาพจะดี ม้าเดินถนน สำหรับผู้ที่เกิดในปีพ.ศ. 2494 และพ.ศ. 2509 คุณรู้ตัวเองว่าชอบอะไร คุณมักไปถึงเป้าหมาย แต่กว่าจะถึงเป้าหมายก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก พอผิดหวังทีไรก็ชดเชยด้วยการเดินทางเก็บประสบการณ์ ซึ่งจะมีผลดีต่อชีวิตในวันหน้า คุณทุ่มเททำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย มีคนชื่นชมว่าเป็นคนทำงานละเอียดรอบคอบ มีดวงทำงานที่ต้องใช้ทักษะมือ โดยเฉพาะงานฝีมือ ที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ จับงานด้านนี้ไว้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเร็ว แรกๆก็อาจได้ค่าตอบแทนน้อย แต่รายได้จะมากขึ้นตามอายุ อย่าไปกังวลกับอนาคตมาก คุณฐานะดี แม้ไม่ได้ร่ำรวยล้นฟ้า แต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องเงินขาดมือ หลายคนเป็นคนรักสนุกไม่ผูกพัน จึงไม่ชอบความสัมพันธ์ที่มีพันธะมากๆ ควรคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนทำสิ่งใด จะพูดจะทำ ก็อย่าหุนหันพลันแล่น เพราะจะทำให้เสียชื่อเสียงและชีวิตยุ่งยากในอนาคต ม้าในรั้ว สำหรับผู้ที่เกิดในปีพ.ศ. 2461 และพ.ศ. 2521 เป็นม้าที่ถูกกระชับพื้นที่ เชื่อง และอยู่ในกรอบ ไม่ได้ทำอะไรตามใจ แต่ก็ไม่เสียหายอะไร คุณเป็นคนโชคดีที่รุ่งเรืองได้ทุกสถานการณ์ เวลาเป็นตัวบ่มเพาะให้คุณสมบัติข้อนี้โดดเด่นยิ่งขึ้น ควรอดทนกับสิ่งแวดล้อมที่คุณเปลี่ยนอะไรไม่ได้ ถ้าคุณเชื่อมั่นในของดีที่คุณมีอยู่ คือ ความจงรักภักดี ความเพียร พยายาม ชอบผจญภัย และเป็นมิตรชีวิต คุณจะรื่นรมสมฤดี คุณเป็นคนใจดี แต่ก็ขี้หงุดหงิดรำคาญ ชอบทำแต่สิ่งดีๆ มีน้ำใจโอบอ้อมอารี ใครๆก็รักคุณ คุณอาจจะมีปัญหาครอบครัวที่หนักหนาสาหัส ความสัมพันธ์กับพี่น้องไม่ค่อยราบรื่น แต่ก็ควรสุภาพและให้เกียรติกัน หรืออยู่ห่างๆกันบ้างก็จะดี บางครั้งก็ขัดสนจนทำให้รู้สึกว่าโชคไม่เคยเข้าข้าง ให้อดทนไว้ และพยายามมองหาโอกาสเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะพบเส้นทางที่ทำให้เติบโต บั้นปลายจะสุขสบาย และได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตั้งใจไว้ ม้าในห้องโถง สำหรับผู้ที่เกิดในปีพ.ศ. 2473 และพ.ศ. 2533 เป็นม้าอยู่แปลกที่ ทำงานหนัก และชีวิตยุ่งยากเกินความเป็นม้า ดวงคุณเลยต้องทำงานหนักเกินความจำเป็น คุณเป็นตัวของตัวเอง โอบอ้อมอารี แต่มักพูดจาหรือทำอะไรไม่ค่อยไตร่ตรอง ก็ธรรมชาติของคุณเป็นคนตรงไปตรงมาตั้งแต่เกิด พยายามจำกัดความเร็วของการตัดสินใจในเวลาหงุดหงิด หรือเมื่อเจอสถานการณ์ที่ไม่ทันได้ตั้งตัว คุณจะประสบความสำเร็จอย่างมาก ถ้าคุมเกมได้เวลามีเรื่องวุ่นๆ ความซื่อสัตย์และความมีหัวพลิกแพลง จะทำให้คุณแซงหน้าเพื่อนๆ ไปอยู่ในตำแหน่งที่ดี และก้าวหน้าในชีวิต คุณไม่มีปัญหาในเรื่องการหางานทำ แต่อาจตกงานได้ถ้าเป็นคนเจ้าอารมณ์ และมีวาจาเสียดสีผู้อื่น คุณกับคนรักจะมีเรื่องหึงหวง ควรปล่อยวาง มิฉะนั้นความสัมพันธ์อาจสั่นคลอนได้ คุณก็ซื่อสัตย์อยู่หรอก แต่ควรหาช่วงเวลาอยู่ด้วยกัน เพื่อเป็นของขวัญให้กับชีวิตคู่ และสร้างครอบครัวให้มีความสุข ม้าในสนามรบ สำหรับผู้ที่เกิดในปีพ.ศ. 2485 และพ.ศ. 2545 คุณเป็นคนจงรักภักดี แต่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง แถมโหด เพราะมีแรงผลักดันอยู่ข้างใน คุณต้องทำตัวให้พอเหมาะพอดีถึงจะมีความสุข ไม่นั้นชีวิตคงวุ่นวาย ตอนเด็กๆ คุณรู้สึกว่าผู้ใหญ่บังคับใจ ให้ทำต้องทำตามคำสั่ง คุณไม่ชอบเลย แต่ก็เลี่ยงไม่ได้ เหมือนม้าที่คึก ที่ต้องทำตามคำสั่งเสมอ ถ้าวันหนึ่งคนในครอบครัวไม่ได้อย่างใจคุณ หรือทำให้คุณผิดหวัง ก็จงใช้ความเมตตากับเขา ช่วงชีวิตของการทำงาน คุณอาจได้เงินน้อย หรือถูกดองเค็มไม่ได้เลื่อนชั้น อย่าสิ้นหวังและล้มเลิกกลางคัน งานที่คุณทำต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน คุณได้รับรางวัลจากการทำงานหนักไม่รู้เนื้อรู้ตัว ช่วงบั้นปลายชีวิต คุณจะมีเงินเหลือใช้ และเป็นคนมีชื่อเสียง ความร่ำรวยมั่งคั่งจะมาหาเมื่อคุณลดความคาดหวังในเรื่องนี้ลง คุณควรใช้เวลาทบทวน และระลึกถึงบทเรียนอันมีคุณค่าสำหรับตัวเอง เพื่อนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในอนาคต ม้าในเมฆหมอก สำหรับผู้ที่เกิดในปีพ.ศ. 2497 และพ.ศ. 2557 ม้าในเมฆหมอกกระโจนสูงกว่าใครๆ แสดงให้เห็นว่าชีวิตรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จ คนที่เป็นม้าในเมฆหมอก จะได้ข้อดีของม้ามา คือ ขยันขันแข็ง มุ่งมั่น จงรักภักดี ก็พอไปทดแทนข้อเสียได้ เช่น ไม่อดทน อารมณ์ร้อน วู่วาม ถ้าควบคุมข้อเสียของตัวเองได้ ชีวิตก็จะมีความสุข คุณมีโชคดีเรื่องงาน ในช่วงต้นของการทำงาน คนที่มีอำนาจจะสนับสนุนให้คุณได้เลื่อนตำแหน่ง เพราะเขาเห็นว่าคุณมีความซื่อสัตย์จงรักภักดี คุณพร้อมยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน ไม่ได้รับความยุติธรรม เมื่อคุณมีอายุมากขึ้น คุณจะเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร ส่วนในช่วงบั้นปลายของชีวิต จะมีเพื่อนแท้มากมาย ที่พาความสุขสงบมาสู่ชีวิตคุณ และในวันนี้การเล่าเรื่องของผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับฟังตอนใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ